สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
จบจุน
ยายหลาน
จบจุน
จอมจุ้น Channel นะคะ เอาปุ๋ยคอกนะคะใส่ผักบุ้งที่อยู่ตรงนู้นนะคะ อย่าเคาะลูกมาลงมาลงมาลงมาเร็ว ลงมาเฮ้ยจอมจุ้นนะคะ อ่ะ ตัวน้อยมาหึงล่ะ สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปพูดเพราะๆนะคะ ไปลากเลยค่ะทีนี้
เอ๊ะกับกับเอ๊ะกะยัง
อย่าปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยไม่เอาลูกปุ๋ย มาหลบหลบหลบยายจะลากไป
เอ้า แม่ไปไหนเล่า
ก็ลากไงคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกัน ขึ้นไปที่นั้น โอ้ยขึ้นไม่ได้ค่ะ โอ้ ย
อย่าลบลบลบ
นี่เป็น
เอาเชือกออกเอาเชือกออก ลากเองทำเองพี่น้อง เหนื่อย ไอ้โย
ตามจุนไม่อยู่แล้วนะคะ
มาช่วยยายสิ ไม่ได้คุยมากนะคะพี่น้องเพราะว่ากำลังเอาปุ๋ยไป ใส่ทางโน้นนะคะ
เอ้ยจะล้มค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องหมดกัด น้องพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้อง ลงบักง่าเลยพี่น้อง แม่ หมดกัด
จ้ะ
หมดกัด
เย็น เมื่อย เดี๋ยวนะ เร็ว
เป็นปลาตาดองให้ปลาเหรอ ปลาเป็น
เอาเป็นว่า เหนื่อยค่ะเหนื่อย สองกระสอบถ้าเมื่อย
โน
อีกทั้งหมดมี4กระสอบนะคะแต่ว่าจะไม่พอหรอกค่ะวันนี้นะคะ วันหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาใหม่นะคะพี่น้อง
เดี๋ยว มาสวัสดีใหม่นะคะพี่น้อง
ยายหลาน Channel ก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนที่ให้การติดตามสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะคะทุกที่นะคะที่กำลังดูยายหลาน Channel นะคะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายส่งจุ๊บหน่อยเร็ว
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
Love you love love ยังไงวะ
กด YouTube ให้ด้ว
love อย่างนี้ใช่
ย
love you บ๊ายบาย
กด YouTube ไม่
จ้าพี่น้องตอนนี้จะเอาปุ๋ย ใส่ผักด้วยจ้าพี่น้องเด้อ เมืองทาลา โอ้ย แบบนี้เลยจ้าพี่น้องเอ๊ะ นี่เลยจ้าปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอก
แม่ ใส่ปุ๋ยคอก แม่ใส่ปุ๋ยคอกเหรออันนั้นมันอาหารหมา แม่ เสร็จแล้ว
ปุ๋ยคอกนะคะ